มาแล้วครับผมกับ skin เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะฮะ ตอนนี้มีสุ่มใน Lucky Royale แล้วนะครับผม มาแล้วครับกับกิจกรรม ห้า วันมันถึงศุกร์นะครับผมเป็นแค่คุณ on เกมหรือว่าเล่นเกมตามจำนวนและเวลากำหนดคุณก็จะสามารถรับของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม มีโอกาสได้รับ skin ฟรีด้วย อ่ากว่าจะขึ้นได้นะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผม รู้สึกว่าบางทีนี่ก็คือแบบสลับกันแบกนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็เลยอีกเกมนี้นะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ผมค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเลยแหละ เพื่อนที่ยิงยับเลยวะ อ่ะ เอาไงไม่หนู เอาไงเหรอ เอ้ยเอ้ยพันห้าพี่ว่าไง ซ้ำก่อนเลยนะฮะ คือถ้าหากว่าเราเล่นในโหมดลงแรงจัดดับ สี่ วี สี่ นะครับ คือถ้าหากว่าเรายิงล้มเนี่ย เราต้องรีบซ้ำนะครับ วีข้างหน้ามีตัวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเก็บปืนผิดแป๊บนึง ค่อยๆแอบนะฮะ ใจเย็นก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม เพราะว่าอีกเกมเดียวเราก็จะเข้าสู่ heroic นะครับ โอ้โห ฝั่งนู้นก็แบบมีแรงแดงคอยพยุงด้วยนะครับ มาเดมาเดเจ้าเหรอเฮ้ยเพื่อนเข้าแล้วนะครับ ยังไง มาดิครับผม ขี้หูไหลไปดิ โรยเกลือก่อนนะครับ <laughs> โรยเกลือก่อนเผา บ้านเด็ดด้วยบักคู่ขี่มั้ง <laughs> ตอนนี้นะครับผมผมเก็บ M อ่ะไม่ทันแล้วแหละ ว่าจะเอา เอ็ม ห้าร้อยไปยิงคนซะหน่อย โดยความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าระหว่างซองกวงนะครับ ใส่ skin กับไม่มี skin ผมคิดว่าไม่มี skin น่าจะโอเคดีกว่านะครับ เพราะว่าแบบคือลูกซองดีแท็กนะฮะ คือแบบยิงสองเม็ดมันไม่ตายนะฮะ เพราะว่ามันลดละมันลดอาระยะลงนะครับ ผมก็เลยไม่ชอบนะ ผมก็เลยแบบจำเป็นต้องแบบใช้แบบไม่มี skin ไหนดูเซข้างหน้ามีใครหรือเปล่า ผมดันเลยนะ เอ้ยไม่น่าแล้ว ผมไม่น่าไปแตกโง่เลย โอ้โห เกมแรกเหมือนเราจะพลาดนะฮะ ก็คือแบบต่อให้ไง ก็คือพวกนี้แบบมันลากหัวเก่งมากนะ คือคนทั้งเต้นะครับ คือคือแบบแต่ละเกมที่คือสลับกันแบกมาเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะขึ้น heroic นะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะขึ้นในส่วนของคนแรกนะครับ เอาไง มันขึ้นบนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรายึดข้างบนก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ผมเหมือนเหมือนผมได้ยินเสียงจากด้านซ้ายนะฮะ นั่นไง ว่าละ ไปไหนนะ เราต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าการที่จะบวกชนะนี่คือแบบโอกาสที่น้อยมากนะครับ มีแต่คนโหดๆนะฮะ ลากหัวโคตรเก่งเลย ประมาทที่เดียวก็คือแบบจะเป็นเหมือนเกมที่แล้วนะครับ ไหนดูสิ ได้ยินเสียงแต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะไหนมันอยู่ไหนนี่ไงข้างหน้านี่ไงเจ้าหรอฮะฮะเอาไงเอาไงเออนี่แน่เป็นไงอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออแป๊บนึงพี่ลืมไปว่าพี่ไม่มีไอ้วออ่ะ วัดเพื่อนเก็บหมดซะละ อะจุกรูเอาละครับก็ตอนนี้นะครับเรา เกมที่สองนะครับเราก็จะเล่นในส่วนของปืนลูกซองแล้วก็ทอมสันนะฮะ ดูซิว่าเกมนี้แบบจะไหวหรือเปล่านะ คือเกมที่เหลือแบบเน็ตไงนี่ไงเอาเหรอฮะฮะว่าไงหลบทำไมล่ะนายนายนี่นายจะไปไหน พอดีแบบมีโมโคอ่ะอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวนะ ข้างหน้าหรือเปล่าวะ นี่ไงเออเออไปไง วิ่งผ่านแบบหน้าตาเฉยเลย เฮ้ยข้างหลังมาแล้ว เดี๋ยวพันยาก่อนพันยาก่อน ใจเย็นก่อนรีบไปไหน มานี่หน่อยเร็ว ยังไงได้ยินข่าวว่าเล่น เอ เค ใช่ไหมไม่มีปืนชาร์จอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิโอ้ยกระสุนมาชาร์จเอ้ยเอาเดี๋ยวเออมามาดิมาเอาดิอู้อู้เออ โอ้โห เสียเวลาลนตั้งนาน <laughs> เอาละครับทุกคนตอนนี้นะฮะก็เหลืออีกเกมนึงนะครับผมก็จะขึ้น จัดอันดับ สี่ วี สี่ นะครับเข้าสู่แรงฮีโรอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้คือแบบเราต้องเน้น ice wall มากๆนะครับ สำคัญมากนะครับระเบิดก็ควรซื้อมาไว้แล้วกันนะอ่ะที่จริงในคลิปนี้คือ กว่าจะได้คลิปนี้มาคือมันยากนะฮะ นี่ไงมีตัวอยู่ด้านบนนะฮะ ผมว่าผมต้องรีบใจเย็นแล้วนะครับ มาจะเอายังไง จะเอายังไงไม่หนูหืม น้องอกหักเหรอครับทำไมแบบน้องแบบขึ้นไปแอบบนหลังคาคนเดียวอะทำไมไม่พาผัวไปด้วยเดี๋ยวก็ตายนะเดี๋ยวก็ตายนะ หืม เป็นไง อุ้ยชิบหายแล้วผมตันละผมตันละผมตันละโอ้โห มันปิดไม่ทันโอ้โห พี่หงอกของเราพี่หงอกของเราก็ใจร้ายเหลือเกินรังแกผมสองคนเอ้ยรังแกผมคนเดียวเนี่ยมันมาตั้งสองตัวฝั่งนึงก็ค่อนข้างแบบพอสมควรเนี่ยคิวก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ อยู่ในระดับต่ำนะฮะต่ำเอียวนะเอาเลยยังไงนอกไปดิเฮ้ยเฮ้ยระเบิดมันระเบิดมันปิดหลังปิดหลังปิดหลังเออเอ้ยโดนไปทีดิ ยังไงยิงหน่อยดิยิงหน่อยดิยิงดิยิงโอ้โห กะจะล็อกตัวซับนี่เอ เอาเลยฮะยังไง เรียบร้อยไปอีกหนึ่งจานหน่อยสิ ตัวเดียวตัวเดียวเออเออยิงหน่อยดิยิงดิเอ้ยเหลือตัวเดียว มาจังหวะนี้ยังไงฮะ ตอดเข้าไปตอดเข้าไปเออ เกมนี้เรารู้สึกว่าแบบ easy เกินรอบนี้เราได้ในทีมแบกนะฮะเกมที่ผมแบกก็มีนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เอาลง <laughs> ตอนจะขึ้นแดงทำไมผมไม่แบกวะเหมือนผมคงจะเหนื่อยล้าจากการดันแบบตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ ความยิ่งใหญ่ของผมกลับมาแล้วนะฮะก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะฮะ
나도 가이자 제 눈만 쳐다서.
ないね。季節が雪の中で。